สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสกูสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสปอนหัวยางเนาะพี่น้องวันนี้ก็อยู่เฮือนอยู่ซานนั่นแหละเนาะ ก็สิพามาเบิ่งเอื้อยเพิ่นผัดหมี่แหละพี่น้อง ว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าให้สะแพนผัดหมี่เบิ่งแน่แต่สะแพนเพิ่นก็ บ่ผัดเพิ่นว่าย่านเพิ่นผัดบ่เป็นเพิ่นว่าเนาะแล้วเพิ่นก็ออกข้างนอกแล้วพี่น้องเอื้อยเพิ่นก็เลยสิพิสูจน์ฝีมือพี่น้องก็บ่ได้มีไผผัดหมี่เป็นสักคนดอกในเฮือนนี่เนาะแต่ก็เพิ่นก็เข้าไปเบิ่งใน YouTube แหละพี่น้อง แต่ก็สิมาลองเฮ็ดตามที่อั่น เขาเว้าใน YouTube แหละแต่ก็บ่ฮู้ว่าผลออกมาสิเป็นคือเขาหรือบ่เนาะพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมด้วยกันพี่น้องเพิ่นสิเป็นคนลงมือผัดเนาะ เฮาก็สิมาเบิ่งเครื่องที่เตรียมไว้เนาะพี่น้องอันนี้สิเป็นกระเทียมเจียวเพิ่นเจียวเองแหละเนาะ แล้วก็ผักผักหอมนี่พี่น้องต้นหอม อันนี้แบบที่จะผัดใส่แล้วก็แบบโรยหน้าเนาะมันก็บ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง แล้วก็มีน้ำเปล่าเกลือรสดี แล้วก็ซอส หอยนางรมแล้วก็ มีหยัง ซีอิ๊วดำบ่
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำแล้วก็ ซอสเห็ดหอมเนาะพี่น้อง มาลุ้นนำกันว่าเพิ่นสิ เฮ็ดเป็นบ่เนาะ อันนี้ก็สิเป็นเส้นที่เตรียมไว้แหละพี่น้อง
ใส่ลงไป
ก็สิเป็นอันของผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้บางหันแหละเนาะถ้าบ่เฮ็ดกินเดี๋ยวมันสิเสียซะก่อนพี่น้อง ตอนนี้เอื้อยเพิ่นก็เคี่ยวน้ำตาลอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าผลออกมาสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องมีแต่คนแบบว่า บ่ค่อยเคยผัดจักเทื่อเนาะ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดใน YouTube ก็แต่บ่ฮู้ว่าเราเฮ็ดนี่สิเป็นจั่งใดหั้นนะ ตอนนี้น้ำตาลก็เริ่มเป็นสีขึ้นเข้มขึ้นแล้วเนาะพี่น้อง ป๊าดต้องไวอีหลี
ดำปื้อเลย
เอื้อยเพิ่นก็ใส่แป้งนัวลงไปนำนิดหนึ่ง ต้องให้เอาระดับสีสีหยัง
สีน้ำตาล
โอ้
มันสีดำโพดแล้วได้เนาะ
สีไหม้พู้นแล้วพอแล้ว
เบิ่ง
เพิ่นก็ โอ้โอ้ กระเด็นกระเด็น ใส่น้ำเปล่าลงไปเลยพี่น้อง
มันดำโพดเลย
มันเป็นแนวนี้บ่
อืม
ข้อยแฮ่งบ่เคยเฮ็ดพี่น้อง <laughs> สิเฮ็ดจั่งใดเด้พี่น้องเอ้ย
มันจะเป็นจังได้พี่น้อง
เพิ่น
ผัดหมี่
<laughs>
<laughs> อยากที่หัวเด้
สิเป็นสิเป็นผัดหมี่บ่
เป็นผัดหมี่หรือสิเป็นผัดหยังเนาะอันนี้
หัวเด้ มีแต่คนบ่เคยเฮ็ดผัดหมี่นี่
ใส่น้ำอีกก่อนจักหน่อย
นี่เพิ่นก็เคี่ยวน้ำตาลแล้วใส่แป้งนัวลงไปนิดหนึ่ง
อันนี้ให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 ้มันละลายก่อนจังสิปรุงเครื่องแล้วบัดนี้
มีทั้งแป้งนัวมีทั้งรสดี
ดีท่านได้ใส่ได้ อันนี้ใส่เป็นนัวลงไว้นะให้สีน้ำตาลมันเป็นสีนั่นนี่
จักหน่อยจั่งปรุงตื่มเนาะ เพิ่นก็สิปรุงรสดีลงไปพี่น้อง
ใส่รสดี นี่ก็
ซอส
ใส่ซอสปรุงรส ใส่ซีอิ๊วดำลงก่อนจังหน่อยหนึ่งที่จริงค่ะมันไม่ต้องใส่ก็ได้
มันดำอยู่แล้วบ่
อืม อืมน้อยเดียว
ซอสหอยนางรม แต่คนบ่เคยเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
เป็นคนเป็นเลย ไม่ได้ว่าวเลย
กินเป็นอย่างเดียว
อืม
เฮ็ดกับข้าวลาวๆนี่ได้อยู่เฮ็ดกับข้าวกับคือว่าเฮ็ดของกินผัดนี่แล้วก็ใส่เกลือลงไปนำหน่อยหนึ่งเนาะ
ใส่เกลือเนาะหน่อยหนึ่ง
แล้วก็คนให้มันละลาย
เกลือเหี่ยวมาจะ
เกลือติดบ่วง น้ำมันสิออกมาประมาณนี้เนาะ แต่เราบ่มีถั่วงอกเนาะ เพิ่นก็สิเอาเส้นลงไปเลยเนาะพี่น้องบัดนี้ ผัดบ่หลายผัดพอส่ำใดส่ำหนึ่งเนาะ
ลองลอง
เพราะว่าบ่รู้ว่าผลออกมาสิเป็นจั่งใด
ลองเบิ่งลองเบิ่ง เป็นอะไร อืม
แต่เราเครื่องบ่ครบอันอันนั้นก็บ่มีเนาะ
เลือดบ่มี
เลือดก็บ่มี
อืมถั่วงอกบ่มี
ถั่วงอกก็บ่มีพี่น้อง มีแต่ต้นหอมอยู่ในตู้เย็นไปแล้วเนาะบ่มีอย่างอื่นเลย ถ้าเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ <laughs> เพิ่นเป็นคนลงมือเป็นจั่งใด
สบายดีสิน้อง <laughs> มันจะกินได้บ่
อันน่ะ
มันจะ
นั่งท่า
สบายดีพี่น้อง
นั่งท่ากินว่า
น่าหากินข้าวที่
มันจะไปขุดจีหลอกบ่ได้ไปซ้ำมื้อนี้
มื้ออื่นพู้นแหละมื้อนี้อั่นจักเป็นจั่งใดดอกมื้อนี้นะ
ปวดหัว
มื้อนี้ปวดหัวเลยบ่ได้ไปขุดสิหล่อนะ นั่งเอาท้อง ท้องท่าใส่ผัดหมี่
โอ้ยลืม ลืมใส่กระเทียม
ลืมหยัง ป๊า บัดเพิ่นสิเว้าลืมใส่กระเทียมเจียวพี่น้อง เขาเจ้าใส่ลงไปแล้วบ่
อืมก็จะใส่ตอนเป็นน้ำหมดแล้ว
เออ
เอาผัดลืมย่าใส่ตอนนี้เลย
เสียดายบ่มีเลือดกับอัน ถั่วงอกเนาะ บ่าวจอนผู้นั่งก็นั่งท่า สิเป็นจั่งใดเดะ
เจ้าว่ากินอะไรสิต้นปูดปูดยัง
<laughs> จักสิเป็นจั่งใดล่ะเอ่ย
เขาว่าเส้นอันนี้ต้องพัดให้มันเย็นพูดมันจะกินเป็นแต่แซ่บ
มือ
ถ้ามันบ่เย็นแล้วมันเหนียว
อะหลี
อืม ปลาให้มันเย็น
มือใหม่หัดทำพี่น้อง หลายคนซื่อๆบ่มีผู้ใดเฮ็ดเป็น เพราะว่าบ่เคยผัดจักเทื่อเนาะ
เด่น กำลังจะเป็นเด้อ
เด้มันกำลังเป็นสี เคยแต่อั่น เห็น เขาเจ้าเฮ็ดแล้วนะเราบ่เคยแบบเฮ็ดเองจักเทื่อ
นี่ เส้นมันอาจจะสุกแล้วได้ บ่สุกแน่สุกแน่แล้วเฮ้ย
<laughs> บัวสุกกันน่ะก็ตึงท้องตุบติบตุบติบอีกแล้ว น้องแพรวเห็นตาคืออยากนอน
โอ้ยอยากนอนตามกันอยู่แล้ว
มานั่งเบิ่งแม่พัดมีเพิ่นก็อยากกินอยากชิมฝีมือพี่น้อง
กำลังรอชิมอยู่พี่น้องเอ้ย
มีแต่คนรอชิม
แซ่บหรือบ่อืม ผ่านไหม
ผ่านบ่เนาะเดี๋ยวพักน้อยเพิ่นบ่อยากเนาะบ่งอกเขาบ่มี
อืม เอาตับใส่เด้เนาะคือแต่เก่า <laughs> ก้นเลือดตับตับตับเพิ่นว่า
เอิ้นตับบ่
อ่ะ
ยังน้อยบ่ฮู้บ่
อืม
เลือดก็ว่าตับได้ไหม
อืม ให้นะบ่
เอ้ามันชี้คือตับนี่เด้ได้ไหม ก็พัดอยู่เนาะพี่น้อง
เดี๋ยวให้พักมันยกแล้วเอาไปกินได้เลยบัดนี้
ตาแต่ละคนก็มีแต่คนอยากนอน
หน้าตา หน้าตาพัดหมี่
มีผักมาโหยมีถั่วงอกมาโหยเขาแล้ว
เฮ็ดเป็นผู้อยากถามว่ากินได้บ่
จะกินได้หรือเปล่าแล้วไหม
เออเฮ็ดเป็นจะกินได้บ่
จะสิเป็นจังใด
บ่ได้ จ้ะบ่ฮู้คือกันกินเริ่มกินได้นะ
บอยบอกแฟนพัดนะแฟน บ่ได้ว่าเพิ่นพัดบ่เป็นเพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นบ่กล้าเสี่ยงว่ะ เพิ่นกินอย่างอื่นจังว่าเออ
ถ้ามันเสียไหม อืม
อย่ามันเสียทิ่มบ่ซื่อเพิ่นว่าข้อยก็ยังบ่เคยพัดเนาะ
เอ๊ะสิสุกแล้วแหละสิได้กินแล้ว อืม
พักหน่อยพุ่นเนาะ
อืมให้ผักมันสุกก่อนนะผักมันหยกก็กินได้เลยนะลืมใส่เด้ แทนที่สิใส่จะเฮิงอืม
ลืมใส่ตอนนั้นน่ะเนาะ
ใส่จะเฮิงเติบมันก็สุกแล้วเด้ ตัวแรกจะเอาผักโคอีก
แล้วแหละเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิเทใส่กะมัง
อืม ผัดหมี่
ผักมันบ่ค่อยมีแล้วก็
กินได้บ่ได้เด้อบ่จักเด้อ
อิหยังก็บ่มีมีแต่เส้นก็เลยเป็นแบบนี้เนาะจะเอาผักโรยเลยพี่น้อง
ลายพูดบ่จักเนาะ
โอ้ยบ่รู้จักว่าสิอึด
เอาอันอันนั้นมาดู อันทัพพีอันนั้นน่ะนะ
เอาส้อมบ่
ทัพพี อืม
ตะเกียบส้อม
ยัง ต้องมีอันนั้น
เอาผักโรยเลยพี่น้อง มีอันขี้ขี้ออกบ่
ตอนนี้ผัดหมี่เฮาก็แล้วแหละป้าต้อง
สลาวออกเลย
มันคือเป็ดก้อนแท้เนาะมันปุ๊บเลย
<laughs> ก้อนรูปปุ้มเนี่ย
อืม อืม มันต้องมีอันผักชีเนาะ ผักชีโหยแล้วก็ใส่ก้อนเลือด
อืม
แล้วก็อัน ถั่วงอกนะผัดลงลงกันนี่
แม่น มีแบบมีแต่ผักหอม
อืม แบแบไว้ก่อน กินตอนห้อนบอกปันใด
ให้มันเย็นก่อนเขาว่าเนาะ
อืม เดี๋ยวหน้าตาพี่น้อง
ก็ใส่ได้อยู่พี่น้องเลย
สีสันเป็นอะไร
แต่ว่ารสชาตินี่ยังบ่รู้
สีสันนะสวยแต่รสชาติยังไม่รู้เลยว่าเป็นยังไง
ผัดหมี่แบบบ้านๆพี่น้องเลย ตอนนี้นะเคยกับหลานกับมั่มมั่มก่อนพูดโอ้ยโอ้ยมันยังติดเสือทั้งหลังค่ะน้องแพรว
อืม
อื่นก็ลง
เป็นอะไรบ่จอน
ใช้ได้อยู่พี่น้องรสชาติ
รสชาติใช้ได้ก็เช่น อ๋อติดคอ
ลองติดคอเด้อ
เส้นกา
ระวังเด้อกินดีๆ
เส้น
เหนียวๆนุ่มๆเนาะ
เหนียวนุ่ม
เหนียว แบบบริสุกก็ได้
ก็บอกให้ขาด
<laughs> แบบบ่อยากสุกพุ่นแหละเออ
ต้องต้องใส่น้ำ
กินแล้วอะไรอย่ามาเปิดอันปล่อยลมหุยหุยใส่กันเด้อมื้อแลงเด้อ
ปล่อยแก๊ส กินแล้วปล่อยแก๊ส
<laughs>
มันนั่นอยู่ได้ตัวเส้นมันตกใส่น้ำเนาะเนาะ
แม่นแม่นแต่รสชาติก็โอเคแล้ว
อืม มื้ออื่นชื่อเลือดก็มื้ออื่น
ทอแต่ว่า
บ่แล้วไป
ถ้าแม่นเราเพิ่มน้ำนิดหนึ่งเส้นมันสุกกว่านี้จักหน่อยเนาะ
ไปตลาดซื้อเลือดมา
อันนี้มันก็บ่ถึงกับกรุบกรับแต่แบบว่าข้างในมันยังบ่ค่อยนิ่มปานใดเออ
มันเหนียว
ก็นั่งกิน ย่าและน้องแพรว
อืมหนังบุเล่
เออ
คือจังกะติ้วบ่แฮว
<laughs> เพิ่น เพิ่นบ่ได้ย่าเพิ่นว่าเคี้ยวยังบ่ขาดแต่เครือพี่น้องมันเหนียวเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นมักกินแต่เช้า
บ่เจ้าว่าเส้นมันใส่ตู้เฮิงมันเป็นแนวนี้บ่จัก
คือว่าผัดบักหึงเนาะ
อืม
ผัดบักหึงใส่น้ำก็หลายเติบ
น้ำก็ลายเติบอยู่
เขาไม่ได้แช่น้ำไหมวะเขาแช่น้ำไหมเขาจะ
เออ
อืมไม่ใช่
มาค่ะ
อลีติถ้าแช่น้ำที่ขอนผัด
อืม
แช่แล้ว
ล้าง
เฮาล้างก็ซื่อ แม่นบ่จักอลีคำแซ่พะยันติดลูปุ่มนี่บ่
เนาะ แช่ไว้เฮิงเติบเนาะ
เฮาบ่ฮู้ป้าน้องแพรวเพิ่นคำบ่ใหญ่ เบิ่ง
ต้องแช่ไว้ คือกินยางกระติ้วไปแล้ว
มันเป็นเส้นว้าต้องเลยดึงยืดยืดจำซีดแพรวบ่
สี่เสียง
แต่ละคนคักแท้ ซีดคือหยังเพิ่นว่าเพิ่นบ่ฮู้ซีด
เห็นว่าเวลาเขาพัดพัดพัดไทยพัดอย่างเขาแช่น้ำ
แช่น้ำบ่
อืม
อือจะเป็นบ่ผัดไทย
จากมือ
อืม
จากมือเบิ่งเอาในยูทูบ
อือบ่จอนเพิ่นว่า ผัดไทย
ทำพัดอยาก
อือ
พัดไข่ไข่
โอเคเนาะพี่น้อง อันมือใหม่หัดทำก็กินได้อยู่เท่าแต่ว่ามันเหนียวเนาะแล้วก็
เหนียว ผัดหมี่เหมือนยางกระติ้วเลยวะ
ผัดยังกระติ้ว
<laughs> คือกินคือกินนางยางหรือว่า <laughs> รสชาติก็ใช้ได้หน้าตาก็ดูดีแต่พี่น้องเอ้ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่เท่าแต่ว่า
มือใหม่แก้โต
ต้อง มือใหม่ทำไมเขาก็เฮ็ดมันสุกกว่านี้ดีๆนะ มันก็สุกอยู่นี่แต่ว่ามันก็ยังแบบ
เหนียว
เหนียวแห้งมันบ่นั่นน่ะเด้เนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด
บ่เหมือนผัดหมี่ผัดยำกระติ้วว่า
Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้หน่อยเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง
ไม่ได้
น้องแพรวกิน
สวัสดี
ยาวยืด